สวัสดีทุกท่านค่ะ ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม ต้อนรับเดือนมิถุนายนเข้าสู่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ และก่อนที่จะไปสู่อนาคตกัน วันนี้เรามาติดตามเรื่องราว กิจกรรมความเคลื่อนไหวของจังหวัดกาฬสินธุ์ในรอบเดือนพฤษภาคมกันก่อนนะคะ ลำดับแรกค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ขอแสดงความอาลัย ท่านดารนัยยี่ผู้ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เสียชีวิตจากภาวะเส้นเลือดสมองอุดตัน โดยได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดสว่างคงคา ซึ่งมีนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสามท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน ได้เข้าร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน ที่ห้องเจ้าเมืองศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานประกอบพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนายสุภสิทธิ์กเจริญยศ นายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ารับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน จังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำหน่วยแพทย์ ผอสว และบริการของรัฐออกให้บริการประชาชน ตามโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จัดขึ้นที่โรงเรียนโนนสูงวิทยาคม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นางธนวรรณอุ่นเพชรวรากร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ และคณะกรรมการเหล่ากาชาด นายสันติจตุพันธ์ นายอำเภอยางตลาด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ที่ตำบลโพนงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เสริมสร้างชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น และสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนวัฒนธรรมเดือนแห่งประเพณี
ที่ชาวบ้านจะนำให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีตั้งแต่เล็กไปจนถึงทุงต้นใหญ่
เป็นสัปดาห์แห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ที่แกว่งปลิวไปตามสายคงสูญเสียไป
โดยเฉพาะเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา
ธงชัยภูนนเงิน
ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้จัดกิจกรรม สัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และมีพระครูวรธรรมทัต เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และงานประเพณีที่สำคัญ คืองานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย สืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานวิสาขปุณณมีปูชา และประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ท่ามกลางทะเลทุงกว่าพันต้น โดยกิจกรรมนะคะได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ จัดขึ้นที่โบราณสถานพระธาตุยาคู อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันเปิดนะคะ ก็มีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยว การอนุรักษ์สืบสานประเพณี สร้างรายได้ และสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันอย่างงดงามค่ะ อีกหนึ่งงานค่ะ งานประเพณี วัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้าน ปลอดเหล้า ปลอดภัย ปลอดการพนัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับการเปิดตัวตะไลสิบล้านครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะคะ มีประชาชนเข้าร่วมชมความมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลก ที่ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างล้นหลามค่ะ ถือเป็นงานบุญประเพณีที่จัดขึ้นตามฮีตสิบสองคองสิบสี่ เพื่อบูชาและขอฝนกับพญาแถน โดยในครั้งนี้นะคะ มีบั้งไฟตะไลแสน เข้าทำการจุดแข่งขันกันจำนวน ห้าสิบห้า บั้ง บั้งไฟตะไลสองล้านจำนวน สอง บั้ง และบั้งไฟตะไลสิบล้าน หนึ่ง บั้งค่ะ ถือเป็นงานประเพณีที่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมวิถีถิ่นวิถีไทย สร้างความตะลึงให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ด้านความมั่นคง นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยพลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมคณะ ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้มีการหารือในด้านความมั่นคงในทุกมิติ ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ อาหาร พลังงาน ความมั่นคงทางสังคม สถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อการดำเนินการวางแนวทางในการดูแลประชาชนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การช่วยเหลือแก้ปัญหาความยากจน พ่อเมืองกาฬสินธุ์ได้นำทีมลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ตามนโยบายการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่อำเภอสหัสขันธ์ มอบบ้านอบอุ่นในธรรมให้แก่เด็กหญิงรสรินทร์มูลเอก ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่ที่สอง ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่ สิบเอ็ด อำเภอที่ สิบเอ็ด ตามโครงการพลังบวรรู้รักสามัคคี คนไทยไม่ทิ้งกัน และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ลงพื้นที่อำเภอฆ้องชัย เพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครัวเรือนยากจน ตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กาฬสินธุ์แก้จนด้วยใจไปด้วยกัน ที่บ้านของนายนิกรตุมร บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บ้านกุดค้อง หมู่ที่สาม ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้มีการร่วมงานมหกรรมแก้จนคนกาฬสินธุ์ ร่วมชมนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มอาชีพ การรับสมัครงานและการเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนกว่า สามสิบเอ็ด บูธ ที่หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ Kick Off เปิดด่านปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบ รักษาความปลอดภัย ป้องกันภัยยาเสพติด สร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยในชุมชน โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่เปิดด่านชุมชนบ้านโคกประสิทธิ์ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ นายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีวันอนุรักษ์ควายไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนทรายมูลพิทยาคม หมู่ที่ ห้า ตำบลพิมูล อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดกิจกรรมวันอนุรักษ์ควายไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชนถึงความสำคัญของควาย และช่วยกันอนุรักษ์ก่อนที่ควายไทยจะสูญพันธุ์ไป นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้การต้อนรับ นายกฤษดาคงคจันทร์ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่เดินทางมาเป็นประธาน เปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การผลิตภาพยนตร์สั้น สร้างสรรค์ศิลปะ และวัฒนธรรมสองฝั่งโขงครั้งที่ หก ในกิจกรรม เมืองหนังอีสานสู่เมืองหนังโลก มุ่งพัฒนากำลังคน ป้อนสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยสู่เวทีโลก ที่วัดสิมนาโก อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และนี่ก็เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เดือนมิถุนายนกลับมาติดตามกันได้ใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ